Hurry up, hurry up. If you don't work, you die. Get back to work. Go.
จริงอย่างเจ้าจาว่า ฉากหน้าพวกมัน มาเพื่อสัมพันธไมตรี ฉากหลังพวกมัน โหดร้ายเลวทรามนัก
ข้าจะทำทุกวิถีทาง เพื่อกำจัดให้พวกมันออกไปจากพินยวดีโดยเร็วที่สุด
ข้าพร้อมละ
จะดีหรอเพคะทูลกระหม่อม หากเรื่องนี้รู้ถึงพระกันของเจ้าแสนดาว่าเราสองคนหลบออกจากตำหนัก อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้นะเพคะ
แต่เราไม่ได้ทำอะไรผิด เรากำลังจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง
แต่พระองค์คือพระญาติ คนสนิทของเจ้าแสนดา
ก็แค่พระญาติ
เจ้าหญิงเพคะ เจ้าหญิงของพิญญาวดี
แต่การที่ตินโนกับเซยาต้องจากไป มันยังติดค้างอยู่ในใจของข้า และการทำบุญเท่านั้น ที่จะทำให้จิตใจของข้าทุเลาขึ้นมาบ้าง ไปทำบุญกันเถอะนะเอลวิน
พวกมันสองคนจะไปไหนกันเพคะเสด็จแม่
I'm going to check some of the stock over there. Please make sure everything is okay, yeah?
หรือว่านางมินพยูกำลังจะหมายปองพวกฝรั่งเช่นเดียวกับเรา
หนึ่งนี่มันร้ายกว่าที่คิด ลูกจะยอมแพ้มันไม่ได้นะยองตยา หากจะมีคนที่เป็นกบฏ ต้องเป็นมัน ไม่ใช่เรา
นี่หรือเพคะ ที่พวกเขาบอกว่า พวกเขาเข้ามาในฐานะอารยประเทศ แท้จริงแล้ว ก็เข้ามาเพื่อกอบโกยทั้งนั้น
เราเชื่อว่าพิญญาวดีจะต้องอยู่รอดปลอดภัย ส่วนใครที่คิดทรยศ หรือล้มล้างแผ่นดินเกิด เราเชื่อว่าคนพวกนั้นไม่ได้ตายดีแน่
สงสารคนพวกนี้เหลือเกินเพคะทูลกระหม่อม
เราถึงบอกเจ้าไง ว่าเราอยากทำบุญ เพื่อช่วยให้จิตใจของเราทุเลาลงบ้าง
มากันแล้วเพคะ
เสด็จแม่ ลูกทนดูไม่ไหวแล้วนะเพคะ
ลูกจะยอมแพ้นางมินพยูไม่ได้นะ
เพคะ
รีบไปจากที่นี่กันเถอะเพคะทูลกระหม่อม
Princess! Princess!
ไอ้ชีกอ
Princess! Princess, wait! Princess จะเดินหนีผมทำไมครับ ผมแค่อยากจะมาขอบคุณองค์หญิง สำหรับอาหารห่อนี้ และความเมตตาจากองค์หญิง
รีบไปเถอะเพคะเจ้าหญิง เดี๋ยวหม่อมฉันจะจัดการฝรั่งคนนี้เอง หยุดเลย
ผมมาดี
แต่การมาดีของท่านจะทำให้เจ้าหญิงเดือดร้อน
เธอต่างหากที่จะเดือดร้อนถ้ายังขวางทางอยู่แบบนี้ เล็ก
ไม่ ถ้าท่านบอกว่าท่านมาดี ท่านก็ควรจะให้เกียรติประเพณีอันดีงามของพวกเราด้วย ที่นี่หญิงชายไม่หยุดยืนเสวนากัน
หญิงชายชาวเพนวดีไม่มีการเสวนากัน หรือเฉพาะชาวต่างชาติ
ฉลาดมากที่รู้ทัน และในเมื่อท่านรู้ดีอยู่เต็มอก ท่านก็ไม่ควรทำสิ่งใดที่จะเป็นการหมิ่นพระเกียรติเจ้าหญิงมินพยู
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด ทำไมต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์ศรี